นางแดงน้ำมสมุทรมหาประกัดเอาแม่ไปอเมริกาเนาะแล้วก็สอนภาษาอเมริกาให้แม่แม่แม่เจ้าว้าจะสามควม่มีเด้อจะไปอเมริกาปรดต้องเว้าลายแยดโนโอเคพอเด้อแม่ก็เข้าใจแล้วเวลาขึ้นยนต์เนบันบอกอีกแยดโนโอเคเท่านั้นเด้อแม่เด้อ แม่ก็เข้าใจและจื้อเอาคำลูกเอาอะพอไปหอดสนามบินลอสแองเจลิสเนาะผู้คนโดยสากรก็ลกโยนัดวีซ่าเข้าเมืองมาดิเม่ตู้หันย่างก็้อยแหละล้วเมื่อเยเนี้ยมันเดงก็เลยบอกให้แม่นั่ง่าเนาะอะ,อะนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งเนาะคนตั้งดาวมาถามแล้วถามหากระเป๋า ถามเป็นภาษาต่างชาติเนาะเขาว่าอยู u, ì, en, al, n, ่นี่เห็นกระเป๋าค่อยบ่ไม่ตู้ไม่ตู้ก็งงและบมูหจักเนาะเจอได้แต hey, no, okay. um. ่ว่าลูกกูบอกให้ตอบแยดโนโอเคสามคว้มแล้วก็ว่าแยดโอ้ยมาส่งค่อยไหมกระเป๋าค่อยได้หันเราตอบไปว่าโนห้วยบ่ได้ได้ไม่ตู้ ค่อยเอิ้นตำรวจมาจับเจ้าไหนโอเคแล้ว,วจากนั้นเราก็เอิ้นเอ,อ,เอ,อตาตำรวจมาตำรวจก็มาแท้สองคนเนาะก็มาถามไม่ตู้นี่แหละคือเขาเนาะเจ้าเห็นกระเป๋าพ่นมอเราก็ตอบว่ yeah าแย่เอา,า,าเอาส่งพ่นแม่โนห้อยค่อยจับเจ้าไหนเราก็ว่าโอเค ตื้อโตตั้งเต้นต้องทีหงงานผลิตโกตั้งเต้นเจ้นางหรือว่าไอเบดีใจบริการที่สี่แยกไฟแดงดอดนูนสี่แยกไฟแดงดอดนูนขน่อยถ้าไปบรฮอดจอดบ่ถึงก็โทรไปที่ศูนย์สองศูนห้าห้าสามเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามหรือศูนย์สงศูน ห้าห้าศูนย์ศ้ไอเบดีใจบริการอย่าลืมเด้อยได้กาบองยได้กะบ่อยเสียครับ้อยมงมันสมอเป็นจยางส้วามันเป็นจังไหนับโยแ่มันเกยแต่แรแงโมเมนต์มันใต้ะบอกลงสมันใต้รัตตบอร์ดนี่ เห็นถือเป็นดีขอบอยู่ทุกมือจังวานี่แหละฮู้เก้าเป็นแป้งสัชนิดจัดเขาไปแป้งแล้วเขาให้ซื้อยาบำรุงปวดหัวให้เป็นจังสีมันเสียไปอะา่ขหายยาได้เลยไหนไหนว้าวกระบอกเคยหลอกให้เดิมว่ามีใจ่หุ้มพันพันแหลนเราบอกกินแทมยากระบุกซู ค,ำคำันคันรดโลบ่มีในแผนให้ก็เอาบ่ให้ก็อยากให้ก็เอาบ่ให้ก็อยากทันสมปรารถนาหรือก็มีค่าตอบแทนแต่ค่อยก็แผ่อายุถึงดูรักแข่งแห่งกาแก่นเรื่องอาหารแข่งกินบ่ได้ปูป้าน่ายายค่อยบอกอย่างเปิดแผ่ กลางกระบกินกระดูกยังกระบไดกลางกระบกินละสักเครื่องแห่งบ่ได้แต่น่าเสียใจมันไดแต่หกงคืน